สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสระผมตุ๊กตาค่ะเนื่องจากตุ๊กตามันผมชีๆนะ แต่อันนี้แอบทำไว้ก่อนนะคะนี่ ก็แอบล้างมันก่อนแล้วเนาะ ปึ๊บให้มันอยู่ในช่วงหมาดๆนะคะ ไม่ต้องแห้งเกิน โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็ ทำการไม่ต้องเป็นคิเรอิก็ได้นะคะ ใช้อย่างอื่นก็ได้แต่ว่า จะใช้คิเรอินะคะ อันนี้ก็ไม่เคยทำหรอกแต่ว่าเราก็ พอพอรู้กันว่าเขาทำกันยังไง โชว์อุ้ยเหมือนแชมพูเลยอะ <laughs> ดูดิมันเหมือนหัวนมมากเลย มันใช่เรื่องไหม โอเค โอเคน่าสาเลยเฮ้ยผมเริ่มเริ่มลื่นๆแล้วอะค่ะ เฮ้ย ผมมันแบบเริ่มออกจากกันแล้วอะตอนแรกผมมัน แข็ง <laughs> ไม่แข็งแข็งอะไร แข็งมากเลยนะคะ เนี่ย ติดกัน จืดจืดจืดสางได้เลยเนาะ เออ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  อุ้ยตาย <laughs> ดูมือแบบนี้เลยนะคะ ก็ ตอนนี้น้อง น้องตุ๊กตาของเราก็สะอาดแล้วนะคะ ไม่อาจจะไม่สะอาดนะคะ ต้อง เพื่อนบอกมานะคะ ว่าต้อง ล้างน้ำอีกหนึ่งทีเนาะ มันถึงจะอันนั้น แล้วก็ใส่ขี้เหร่อีก แล้วก็ล้างอีกทีเนาะ โอเค เดี๋ยวถ้ามันน้ำไม่พอต้องเปลี่ยนน้ำหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวไม่รู้นะคะ จะไม่ คือจะตัดจบไม่ตัดตอนนั้นเนี้ยออกไม่ได้อะค่ะ เครื่อง คือเครื่องเราอ่ะมันไม่มีตอนตัดอะ มันเป็น iPad มันไม่มี ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม อุ้ยดูดิ ผม ผมเริ่มเหลืองคืออะไร เฮ้ยแต่ผมสวยขึ้นนะ เอื้อ เนี่ยถ้าย้อมสีผมได้จะย้อมเลยนะ แต่ว่ามันไม่เป็นไร ดูดิ ที่จริงก็ไม่ชอบตุ๊กตาตัวนี้นะ ถามว่าทำไม เนี่ยเนี่ยดูดูดู <laughs> สีม่วงนี่คืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวขออีกรอบนะ ใส่บนหัวเลยแล้วกัน จื้อ มาเป็นลูกน้ำเชียว ก็ ขยำไป ขยำขยำ ขยำเข้าไป ขยำขยำ อันนี้ทำในห้องนอนนะคะ ไม่บอกใครเลย แอบทำ <laughs> ให้มีใครรู้ค่ะ แล้วก็ทำของเรา แล้วก็แอบบอกคนอื่นว่า ห้ามเข้าห้องนอนนะ เราจะอัดคลิป ก็ไม่บอกนะคะ ว่าเราอัดคลิปอะไรเขาก็สงสัยอัดคลิปบาร์บี้มั้ง ก็ของเรื่องของเขานะคะ แต่ว่าเราก็ จะมาสระผมบาร์บี้เขาก็คงไม่รู้หรอกมั้ง แต่สงสัยเขาคงสงสัยตั้งแต่ถือฮิเรอิเข้ามาในห้องนอนแล้วนี่แหละ ไม่เป็นไรค่ะโดนด่าช่างแล้วจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ดีแล้วตอนนี้แม่ไปงานไปหาลูกค้า โอเค เออเออ ดูสิคะตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสังเกตดูดีๆดิผมเขาบางอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกกรอกสยองเฮ้ยมันใช่เรื่องมันไม่ใช่นะ สวัสดีค่ะคุณแม่ เงียวเออดูดีๆอ่ะทุกคนดูดูดูสีหน้าจะเป็นสีนี้ใช่ไหมสีผิวหน้าแล้วด้านล่างนี่คืออะไรคะ <laughs> ตลกอ่ะ เดี๋ยวนะหนูจะอาบน้ำเลยละกันนะ จุ๊บ จ๋อม เอื้ออิช อิช อิชอิชแล้วกด กดซ้ายกดขวาลงไปนะคะ เราจะทำให้สาววายเขารู้สึกดีค่ะใช่เรื่องมันเนี่ยโอ้ จึ๊ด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  อืม ตอนนี้ ผมของหนู มัน ไม่รู้สิคะ มันก็น่าจะเริ่มดีแล้วนะคะเนี่ย งั้นคลิปนี้ฝากกดติดตามหนูได้นะคะ เดี๋ยวจะมาอาบน้ำอีกนะ บ๊ายบาย